หน่วยการเรียนรู้ ครอบครัวสุขสันต์ เรื่อง ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เราเรียนอยู่ในหน่วยครอบครัวสุขสันต์ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวสุขสันต์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา ครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครอบครัวของเรานั้นมีมากมายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนั้นมาทำหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราเพื่อบ้านเมืองของเรา
นี่คือพ่อที่แสนประเสริฐ นี่คือแม่ที่งามเลิศ นี่คือพี่ชายที่แสนดีของฉัน นี่คือตัวของฉันนี่เอง นี่คือน้องสุดท้องของฉัน ทุกคนรักกัน สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับครูก๊อฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก๊อฟอยู่ในหน่วยเรียนเรื่องอะไรเด็กๆรู้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้เดี๋ยวครูก๊อฟจะบอกให้นะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยเรียนเรื่องครอบครัวสุขสันต์ เอ๊ะครอบครัวสุขสันต์เป็นยังไงคะ เด็กๆอยากทราบไหมเอ่ยถ้าเด็กๆอยากทราบนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ อย่าเล่นกันนะคะ ระหว่างที่คุณครูกำลังพูดหรือสอนนะคะ วันนี้ครูก๊อฟจะมาสอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ในครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้าง ใช่ค่ะมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่สาวมี น้องใช่ไหมคะมีพี่สาวก็จะมี น้องสาวก็ได้ใช่ไหมคะหรือจะมีพี่ชายน้องชายใช่ไหมคะลูกเพราะบางคนอยู่ในครอบครัวที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนก็เป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคะบางคนก็ มี พี่น้องสองคนบางคนก็มีพี่น้องกันหลายๆคนเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะแล้วก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วคุณพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ใช่ค่ะคุณพ่อเป็นผู้ชายเป็นผู้นำของครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวและคอยซื้ออาหารการกินเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านมขนมใช่ไหมคะเพื่อหาเงินมาซื้อให้กับเด็กๆแล้วก็จะมีคุณแม่คุณแม่ก็จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะบางคนคุณแม่ก็ไปทำงานข้างนอกบ้านทำงานหาเงินมาให้กับเด็กๆนะคะและบางคนคุณแม่ก็อาจจะเป็นแม่บ้านคอยดูแลความสะอาดบ้านดูแลลูกๆแล้วก็ดูแลหากับข้าวอาหารการกินให้กับคนในครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีบางคนอาจจะมีพี่ชายพี่สาวน้องสาว น้องชายใช่ไหมคะถ้าเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันใช่ไหมคะไม่เกเรกันหรือแกล้งกันพูดคุยกันดีๆเวลาเล่นก็ไม่ดึงของเล่นกันใช่ไหมคะแล้วก็ต้องแบ่งปันกันทุกๆเรื่องในการที่เป็นพี่น้องกันนะคะ นอกจากนั้นก็จะมี คุณปู่คุณย่าเด็กๆทราบไหมคะคุณปู่คุณย่าคือใคร ใช่ค่ะคุณปู่คือพ่อของพ่อคุณย่าก็คือแม่ของพ่อนะคะส่วน คุณตาคุณยาย คุณตานะคะก็จะเป็นพ่อของแม่ส่วนคุณยายก็เป็นแม่ของคุณแม่นะคะเห็นไหมคะ การที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆก็จะ คนนี้มาจากไหนได้นะกำเนิดมาจากไหนได้นะคะก็ต้องรู้ในเรื่องของเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วบางครอบครัวก็จะมีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา เป็นไงคะเยอะแยะเลยคนในครอบครัว วันนี้ครูก๊อฟก็จะมีคำศัพท์มาให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้กัน แป๊บนึงนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูก๊อฟจะบอกทีละหนึ่งคำนะคะ อันนี้อะไรคะ Father father F A T H E R father คุณพ่อ อันนี้คุณพ่อนะคะ father คุณพ่อ ต่อไปใครเอ่ย mother mother M O T H E R mother คุณแม่ ต่อไปนะคะ brother brother B R O T H E R brother พี่ชาย น้องชาย คำสุดท้ายนะคะ sister sister S I S T E R sister พี่สาว น้องสาวยังไงบ้างคะครูก๊อฟก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็มีรูปอันนี้มาให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครอบครัวของฉันหรือ my family นะคะ ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาวนะคะ อันนี้คือลูกชาย อันนี้คือคุณแม่ คนนี้คือลูกสาว คนนี้คือคุณปู่ คุณย่านะคะ ทุกคนเขาเรียกว่า ครอบครัวนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ครอบครัวมีความสุขนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันหลายๆคนและรักกันนะคะ ปองดองนะคะ อันนี้ก็จะมีคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา ก็มีคุณตา คุณยาย อันนี้เขาเรียกว่า my family นะคะ เด็กๆคะที่บ้านเด็กๆมีใครบ้างเอ่ยที่อาศัยอยู่ในบ้านรวมกัน เด็กๆก็ต้องรักกันนะคะ ทุกคนในครอบครัวนะคะ อย่าเกเรกันหรือแกล้งกัน และเด็กๆก็ต้องรักคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองเยอะๆนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่กลับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆก็อย่าลืมหาน้ำให้ท่านดื่มนะคะ แล้วก็กอดท่านทุกๆครั้งนะคะ วันนี้ครูก๊อฟขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดรีมอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยเรื่องครอบครัวสุขสันต์ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูดรีมก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆระบายสีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าในครอบครัวของเรามีใครบ้างอันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็มีลูกอีกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี ลูกในท้องอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะ รวมทั้งหมดกี่คนคะ ทั้งหมด4คนนะคะ วันนี้คุณครูดิมก็จะให้เด็กๆระบายสีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆผมเป็นสีอะไรคะ ผมเป็นสีดำนะคะ ผมคนเราเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วแต่เด็กๆเลยตามจินตนาการได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวคุณครูดิมมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นี่ค่ะครูดิมระบายสีไปแล้วสวยไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อใส่เสื้อสีส้มใช่ไหมคะ แล้วก็คุณแม่ใส่ ชุดสี ฟ้า แล้วก็มีลูกใส่ชุดสีเหลืองนะคะแล้วก็ภาพ เด็กน้อยในอนาคตนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว น่ารักใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ ก็เรียนรู้เกี่ยวกับสีนะคะ สีมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ มี4สีนะคะ สีส้ม สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูดิมก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้คุณครูก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะเพลงครอบครัวสุขสันต์นะคะแล้วก็คุณครูก๊อฟใช่ไหมคะได้สอนเกี่ยวกับครอบครัวและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็คุณครูก็มีนิทานมาฝากด้วยใช่ไหมคะลูกเรื่องอะไรคะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักญาตินะคะเด็กๆไปดูไปชมนะคะถ้าเด็กๆชอบก็รับชมได้บ่อยๆเลยนะคะแล้วก็ครูดิมได้สอนเกี่ยวกับการระบายสีใช่ไหมคะความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวใช่ไหมคะเด็กๆคะรักคนในครอบครัวของเราเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ